สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ คุณผู้ชมจะได้พบกับเนื้อหาสาระที่เข้มข้นในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ทิศทางการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จะเป็นอย่างไร เทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ติดตามกันให้ได้ในรายการ Motorcycle ทุกวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มถึงห้าทุ่ม ทางช่อง ที เอ็น เอ็ม สอง ดำเนินรายการโดยผม สุรชัยพันธ์เพิ่มพูนครับ ช่วงแรกของรายการเราจะมาวิเคราะห์เกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์มินิไบค์รุ่นใหม่ล่าสุดเข้าสู่ตลาดโลก นั่นก็คือรุ่น Monkey หนึ่งสองห้า คันนี้นี่เอง ก่อนหน้านี้ Honda ได้มีการเปิดตัวรุ่น Monkey Concept ในช่วงงานมอเตอร์โชว์ สองพันสิบหก หรือว่าปลายเดือนมีนาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา หนึ่งปีที่ผ่านมานี้นะครับก็มีแฟนๆ Honda กับเจ้าลิงน้อยสอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับว่ารุ่นนี้จะมีโอกาสผลิตออกสู่ตลาดจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงรถ concept bike เท่านั้นนะครับทำให้โชว์เพียงอย่างเดียวใช่หรือเปล่า คำตอบในขณะนี้ยืนยันกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับว่า Honda ได้มีการจดสิทธิบัตรรูปแบบดีไซน์ของเจ้า Monkey หนึ่งสองห้า คันนี้ในยุโรป นั่นก็หมายความว่า Honda กำลังเตรียมแผนจะเปิดตัวเจ้า Monkey หนึ่งสองห้า คันนี้ออกสู่ตลาดโลกอย่างแน่นอน ย้อนหลังกลับไปเมื่อ สี่ ปีที่ผ่านมา Honda เปิดตัวรุ่น MSX หนึ่งสองห้า มินิสปอร์ตรุ่นแรกของเมืองไทย และได้มีการส่งไปขายอย่างทั่วโลก สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าฝรั่งนั้นชื่นชอบกับเจ้า MSX หนึ่งสองห้า อย่างมากมาย และครั้งนี้จะเป็นการสานต่อความสำเร็จของเจ้า MSX ด้วยการเปิดตัวเจ้าลิงน้อย Monkey หนึ่งสองห้า คันนี้อีกหนึ่งรุ่น โดยใช้พื้นฐานเครื่องยนต์สูบนอน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี บล็อกพื้นฐานเดียวกันกับรุ่นของ MSX หนึ่งสองห้า จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ สี่ เกียร์ มีคลัตช์มือนะครับ แล้วก็มีระบบ upside down หน้า โช้คหลังแบบคู่ ดิสเบรกหน้าหลังนะครับ ดิสเบรกหน้ามี สอง ลูกสูบ ดิสเบรกหลังมี หนึ่ง ลูกสูบ ขณะที่วงล้อ สิบสอง นิ้วเท่ากันกับ MSX หนึ่งสองห้า แต่ว่าจะใหญ่กว่าเจ้า Monkey ห้าสิบ ซีซี ในญี่ปุ่น ที่มีวงล้อเพียงแค่ แปด นิ้วเท่านั้น สำหรับราคาของเจ้า Monkey ห้าสิบ ซีซี ในญี่ปุ่นนั้น วางราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบ เยน ประมาณ หนึ่งแสน กับอีก สามพัน บาทไทย แต่ว่าเจ้า Monkey หนึ่งสองห้า คันนี้ผลิตจากเมืองไทยออกสู่ตลาดโลก ราคาของคนไทยนั้นไม่น่าเกินไปกว่าเจ้า MSX หนึ่งสองห้า เอส เอฟ อย่างแน่นอนครับ เรื่องราวของเจ้า Monkey หนึ่งสองห้า คันนี้จะเปิดตัวเมื่อไหร่และก็อย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ